ก็จะเป็นเรื่องของ ร่างทรงยายหม่อนเนี่ยสภาพเขาคือตอนนั้นเขาแก่มากเลยนะทุกคนออกไปจากที่นี่ก่อนออกไปหลบไปหามุมหลบก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดขึ้นมาว่ากูว่าแล้วกูว่าแล้วกูเห็นมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม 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 อืมอืมอืม
แล้วพี่เขาก็เริ่มตัวแข็งแล้วเขาก็ให้ไอ้พี่ที่เป็นญาติกันที่เป็นเด็กผู้ชายอ่ะช่วยกันขึงแล้วพี่เขาก็เริ่มแบบเริ่มกรี๊ดเริ่มกรี๊ด แล้วเสียงเขาก็เปลี่ยนเป็นเสียงคนแก่
อืม กราบสวัสดีท่านผู้ดูทุกท่านนะฮะก็ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเล่าเถื่อน วันนี้เรามีแขกรับเชิญมาจากลำปาง เดี๋ยวก็จะให้เขาได้แนะนำตัวเองก่อนนะครับ
Import จากลำปางดาวทาวน์
ลำ
ชื่อกิกกี้ค่ะมิสลำปาง
มิสลำปางนะฮะ
ใช่ค่ะ
โอเคครับผมก็คอนเซปต์เราก็ตามเรื่องเลยนะฮะเล่าเถื่อน
อืม
ตามชื่อพูดผิดตามชื่อเลยนะฮะเล่าเถื่อนอยากให้คุณกิกกี้เนี่ยมา แชร์ประสบการณ์หรือว่าเรื่องราวที่มันแบบลึกลับซับซ้อนที่เราเจอมาให้กับผู้ฟัง
โอเค
ได้เขาให้เขาได้รับรู้ในเรื่องของเรา กูพูดไม่รู้เรื่องอีก
ก็จะเป็นเรื่องของ ร่างทรง
อืม
เกริ่นก่อนว่า เมื่อก่อนอะเราไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร
อืม
แต่ บ้านยายอะบ้านยายมันจะมีบ้านอยู่สามหลังในรั้วเดียวกันเนาะ
อืม
ซึ่งเราก็จะมียายหม่อนก็คือยายทวดนั่นแหละ ยายทวดเขาจะอยู่บ้านไม้หลังตรงข้ามเป็นบ้านแบบยกใต้ถุนสูงเลยอะ feel แบบน่ากลัวน่ากลัวหน่อยแล้วพอเราขึ้นไปบนบ้านอะมันก็จะเหมือนบ้านปกติเนี่ยจนกระทั่งเราไปเปิดเจอห้องห้องหนึ่ง
อื ม
มันเป็นเหมือนหิ้งพระแต่มันไม่ใช่หิ้งพระ
อืม
เพราะข้างๆหิ้งพระมันจะมีเป็นดาบเหมือนดาบบางระจันใหญ่ๆอะอันใหญ่
อ่า
อืม
มาก
ไขว้ไว้
ไขว้ไว้ตรงผนังแล้วก็จะมีเป็น กระถางบูชาแล้วซึ่งที่ตรงกระถางอะมันไม่ใช่ธูปกับเทียนแต่มันจะเป็นกลวยกลวยดอกไม้กลวยใส่ข้าวตอกอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ๋อ
ข้าวตอกคืออะไรนะ
อ่าอ่าอ่า
ข้าวตอกคือเหมือนเป็น ข้าวข้าวพองอบแห้งอ่ะ
ป๊อปคอร์น
เออประมาณนั้นแหละอันเล็กๆขาวๆอ่ะที่เขาใช้ทำพิธีต่างๆใช่ใช่
ในการบวงสรวงอะไรสักอย่างหนึ่งเออเออ
ก็จะมีอย่างนั้นอ่ะเต็มแล้วก็จะมีเป็นพวกรถของเล่น
อืม
มีเป็นพวกน้ำดงน้ำแดงอะไรอย่างเงี้ยแต่บนหิ้งคือว่างเลยนะ
อืมอืมอืม
ไม่มีอะไรเลย เราก็ ถามยายว่า อันเนี้ยคืออะไรหรอข้างๆเมื่อก่อนอะเราเด็กอยู่ประมาณปสี่ปห้าเองตอนนั้นที่เกิดเรื่องอะนะแล้วก็ถามยายว่าคืออะไรเขาบอกว่าอ๋อเป็นห้องของเจ้าย่าชื่ออันนี้ขอไม่เอ่ยชื่อดีกว่า
อืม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  อืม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 
ชื่ออันนี้ เนี่ยบ้านเราอะตอนเนี้ยยายหม่อนอะเป็นร่างทรงของเจ้าย่าท่านนี้อยู่
อืม
อืม เราอ่ะก็ไม่เคยเห็นว่าเขาจะมีพิธีอะไรเลยนะก็เห็นเขาไปวัดไปอะไรปกติ แล้วเราก็ได้ยินเขาเล่าต่อๆกันมาว่าถ้าสมมุติว่ายายหม่อนอ่ะเขาจะ สิ้นใจอ่ะเขาก็ต้องหาคนมาเป็นต่อ
อืม อ่าหาคนมาแทนอืม
ซึ่งร่างใช่ร่างก็ต้องเป็นสายเลือดเดียวกันแล้วก็เป็นผู้หญิง อืม
อืมอืมอืม
ซึ่งต่อจากยายหม่อนอ่ะก็จะมีพี่สาวของยายอีกคนนึงเขาเป็นคนต่ออยู่ละแต่รู้สึกว่าร่างนั้นนะไม่โอเค
อืม
เขาก็เลยเอาลูกพี่ลูกน้องของแม่ซึ่งเป็นผู้หญิง แต่เราเรียกคนเนี้ยว่าพี่เพราะว่าเขาหนุ่มกว่าเราไม่กี่ปีอะไรเงี้ยอืม
อืม
เขาก็เลยจะเอาคนเนี้ยเป็นร่างทรงแทน
อืม
อ่า เรื่องมันก็ดำเนินมาปกติมันก็จะมีบางครั้งที่เราเห็นมีชาวบ้านแถวๆหมู่บ้านนะคะมาหายายหม่อนแล้วก็มาบอกว่าเนี่ยเหมือนเขาโดนผีเข้าอะไรเงี้ย
อืม อ่า
มาช่วยเอาผีออกให้หน่อยตอนนั้นเขาก็ไล่ให้เด็กเข้าบ้านคนเลยคือจะไม่ให้เห็น
อืม
อืมเราก็ได้ยินเสียงเป็นเสียงสวดเสียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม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 
เคยเห็นอยู่ประมาณครั้งสองครั้ง อืมจนกระทั่ง มีวันหนึ่งเราไปเล่นอยู่บ้านยายหม่อนยายหม่อนเนี่ยสภาพเขาคือตอนนั้นเขาแก่มากเลยนะ
อืม
feel แบบนั่งตำหมากแงบแงบแงบอยู่เลยอะคือแก่มากแล้วพูดก็แทบจะแบบไม่มีเสียงอะเหมือนคนไม่มีแรงอะ
เออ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  อืม
อืมเดินอะไรก็ใช้ไม้เท้าอะไรเงี้ย เขาก็นั่งตำหมากก็แก๊กอยู่ดีแล้วก็นั่งดูทีวีแล้วก็มีพี่ที่เป็นลูกพี่ลูกน้องผู้หญิงคนนั้นอะที่เป็น
อืม
เชื้อสายร่างทรงอะ
อืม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 
แล้วก็จะมีญาติที่เป็นผู้ชายเด็กๆอีกสองสามคนอยู่บนบ้านก็นั่งดูทีวีกันอยู่ดีๆพี่เขาก็ น็อกลงพื้นไปตุ่ม
อยู่ๆก็ล้มไปเลย
ใช่หงายลงไปตุ่มแล้วก็ตาแข็ง
เออเออเออ อืม
ตาแข็งแล้วเหมือนเราก็ได้ยินเสียงยายบอกว่า ทุกคนออกไปจากที่นี่ก่อนออกไปหลบไปหามุมหลบก่อนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดขึ้นมาว่ากูว่าแล้วกูว่าแล้วกูเห็นมาสักพักแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม อืมอืมอืม
แล้วพี่เขาก็เริ่มตัวแข็งตัวอะไรพ่อของพี่เขาก็ขึ้นมา
อืม อืม
มาทำอะไรไม่รู้อยู่ในห้องก็แก๊กก็แก๊กในห้องพระนั่นนะ
อ่าอ่าอ่า
สุดท้ายเขาก็หยิบอีดาบบางระจันนั่นออกมาแล้วก็เอาไม้แส้มาให้ยายหมอนอ่ะหนึ่งอัน
อืมอืม อืม
อืมแล้วเขาก็ให้ไอ้พี่ที่เป็นญาติกันที่เป็นเด็กผู้ชายอ่ะช่วยกันขึง แขนกับขาพี่ออก
อืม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 
กางออกอะไรเงี้ยแล้วพี่เขาก็เริ่มแบบเริ่มกรี๊ดเริ่มกรี๊ดแล้วเสียงเขาก็เปลี่ยนเป็นเสียงคนแก่
อืม
อืมแต่ไม่ใช่เสียงของ
ขนลุก
แต่ไม่ใช่เสียงของเจ้าย่า
อืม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 
ที่เป็นร่างทรงอืม เขาก็เริ่มกรี๊ด ยายหม่อนอ่ะจู่ๆก็มีแรงขึ้นมาเฉยเลย
อืม
ยืนเลยพี่เราตกใจมากยืนขึ้นแล้วเสียงก็คือเป็นเสียงแบบเสียงทุ้มมากอ่ะ
อืมอืมอืม
แต่ไม่ใช่เสียงยายหม่อน มึงเป็นใครอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออ มันก็บอกว่ากูไม่บอกแต่กูจะเอาอีนี่ไปอยู่ด้วย
อืมอืมอืม
เออเป็นเสียงแบบเป็นเสียงที่ไม่ใช่เสียงพี่สาวหนูอ่ะ
อืม
อืมแล้วตาก็แข็งตาเหลือกขึ้นคือแขนเขาเกร็งแบบผู้ชายสองคนเอาไม่อยู่อ่ะ
อืมอืม
อืมแล้วเขาก็ถามว่ามึงอยากได้อะไร กูอยากกินลาบ
อืม
ลาบเลือด
อืมอืมอืม
เลือดสดสด อืมกูหิวอะไรเงี้ยไปเอาลาบเลือดมาให้กูอืม
อืมอืม
เขาก็ไปหามาให้ภาพก็คือจกกินแบบปกติพี่เขาไม่กิน
อืม
แต่ในภาพก็คือเหมือนคนหิวอ่ะ
จกกินไอ้ลาบนั่นนะ
อืม ใช่ใช้มือเลยเหมือนคนหิวแล้วก็ช็อกแบบไม่เคยเห็นอะไรอย่างนี้มาก่อนเออแล้วก็แอบดู
อืมอืม
แล้วยายก็สวดอะไรไม่รู้เป็นภาษาแบบงุมงำงุมงำงุมงำแล้วก็เอาไม้ตีไปฟาดเพี้ยพี่เขาก็กรี๊ด
อืม
มึงจะออกไหมอะไรอย่างเงี้ยกูไม่ออกกูจะเอามันไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วก็ฟาดฟาดอีกฟาดแบบแรงมากอ่ะแล้วก็ถามกันอยู่นั่นมึงจะออกไหมนั่นนี่แล้วก็สวดสวดสวดแล้วก็เอาเหมือนเป็นน้ำมนต์น้ำอะไรไม่รู้พรม
อืม
พรมไปเรื่อยๆอ่ะ พรมไปเรื่อยๆจนสุดท้ายแบบกรี๊ดกรี๊ดสุดท้ายคือกรี๊ดยาวและดังมากจนทุกอย่างเงียบ
อืม
แล้วเหมือนพ่อพี่สาวเขาก็เอาอีมีดนั่นน่ะ
อืม
ฟันเป็นเสียงแบบเคร่งเจ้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 งไปจนถึงหน้าปากซอยบ้านน่ะจนแบบสุดริมถนนน่ะเหมือนไล่วิญญาณออกไปออกไปอะไรเงี้ย
อืม เออเออ
เราสักพักหนึ่งประมาณ10 นาทีพี่ก็ฟื้นขึ้นมาก็เหงื่อแตก
อืม
หมดเลยเราก็ถามว่าเกิดอะไรขึ้น เพราะเขาไม่รู้เลยว่าเขาแบบเขาหลับไปได้ยังไงหรือทำไมแล้วรู้สึกมันปวดเพราะว่าโดนตีไงเออ
อืมอืม อืมอืมอืม เต็มเหนียว
แล้ว ยายอ่ะก็คือพี่เขาอ่ะนอนกับยาย
อืมอืม
นอนกับยายหม่อนแล้วยายก็บอกว่ายายอ่ะสังเกตมันมาหลายวันละ ว่าแบบมันดูไม่เป็นตัวของตัวเองมันดูแบบเหมือนหน้ามืดเหมือนมันมีอะไรแปลกๆอ่ะ
อืม อืมอืม
อืมเหมือนลักษณะที่แบบไม่ค่อยดีอ่ะเออแล้ว เขาก็นึกขึ้นได้ว่าตอนนั้นอ่ะพี่ยังเรียนมหาลัยอยู่ แล้วขับมอไซค์
อืม
ไปกับ แถวบ้านอ่ะมันเปี่ยวมากมันเป็นป่าสองข้างทางเลยก่อนที่จะมาถึงบ้านอ่ะ
อืม
ก็ขับรถประมาณแบบ30-40 โลนะแล้วมอไซค์บางทีก็กลับบ้านดึกอะไรเงี้ยแล้วเขาก็สันนิษฐานว่าน่าจะเป็นสัมภเวสี
อืมอืม อ่า
ที่เขาแบบ เห็นแล้วแหละว่าเนี่ยมันผู้หญิงคนเดียวมันเนี่ยคือประมาณว่าจะหาตัวตายตัวแทนอะไรเงี้ย
อืมอืม
สุดท้ายก็จะมาเอาไป แต่โชคดีที่ว่าเขาก็ยังมีองค์อยู่อะไรเงี้ยเพราะเขาบอกว่าของแรงมาก ตอนที่เขาฟื้นขึ้นมาแล้วเขาอ้วกออกมาคือมันเป็นสีดำหมดเลยนะ
อืม
อืมคือเห็นหมดเลยอะ ใช่ แล้วก็ที่เขาเอามีดดาบก็คือไล่วิญญาณให้ออกไปคือก็ไล่เสร็จปุ๊บเขาก็ยังยืนอยู่ตรงนั้นต้องฟันฟันฟันเรื่อยๆจนแน่ใจว่ามันจะไม่กลับมาแล้วนะอะไรเงี้ย
อืม
อืมก็เป็นเนี่ยแหละเรื่องที่เห็น ร่างทรง
โอ้โห ขนลุก
หลังจากนั้นก็ไม่เคยมีอีกเลยนะเรื่องผีเข้าเรื่องอะไรเงี้ยแต่ก็พี่คนนี้เขาก็เป็นร่างทรงต่อจนถึงปัจจุบันเนี่ยแหละก็จะมีของห้ามว่าเขากินอะไรไม่ได้บ้างเขาต้องทำตัวยังไงบ้างอะไรเงี้ยต้องไหว้พระอะไรยังไงตอนไหนอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
อืม
มันก็จะมีกฎเกณฑ์ของเขา
ใช่ใช่
โอ้โหอันนี้ก็จะเป็นเรื่อง ร่างทรงของ ที่คุณกิกกี้ไปเจอมา หลอนนะหลอนจนกูขนลุกตั้งแต่เมื่อกี้แล้วที่บอกว่าอยู่ๆก็ ล้มตึ้งลงไป
ใช่
เออ
ล้มไปเลย
ครับ
พูดไม่ออก
พูดไม่ออกเลยกูไปต่อไม่ได้
<laughs> ปกติฟังแต่เรื่อง
เออ
แบบเบา
เออ
อืม
พอเจอเรื่องหนักเข้าไปปุ๊บนิดขนลุกจริงแล้วรู้สึกว่า มัน dark อ่ะมันรู้สึกว่ามันหน่วงไปหมดเลยเพราะว่าเรื่องเหตุการณ์ที่บ้านอ่ะก็มันมีคล้ายๆกันนี่แหละแต่เดี๋ยวเอาไว้เล่าให้ผู้ชมฟังทีหลัง
อืม อ่ะขออีกเรื่อง
เออเป็นยังไงตอนนั้นนะที่เราโดนผีอำ
ตอนนั้นเราอยู่หอใน
อืม
ซึ่ง มหาลัยเราอ่ะมีเรื่องเล่า
อืมโอเค
ป๊อกคือ
เอาโอเครู้เรื่องรู้เรื่องปอกคือรู้เรื่อง
เออ แต่ว่า เท่าที่เราแบบ ไปอ่านแล้วก็ที่เห็นมานะ ป๊อกคืดอะอยู่อีกหอนึง
อืม
แต่หอเราอะที่อยู่อะตอนแรกอะเราก็เลือกแล้วว่าหอป๊อกคืดอยู่หอนี้เราจะไม่กดจองหอนี้เออหอนี้เป็นหอรูปสายฟ้ากับแปดเหลี่ยมเราจะไม่เอาเพราะเราเคยได้ยินว่ามันเป็นที่ขังวิญญาณ
อืม อืมอืม อืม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 
อืม เราก็มาเลือกหอที่ติดสนามกีฬาไม่น่าจะมีอะไร หอนั้นมีห้องชมพูซึ่งเคยเป็นเรื่องเล่าเหมือนกัน เราไม่รู้
ขนลุกเลยกูเรื่องนี้
จนกระทั่ง มีเพื่อนที่มาจากโรงเรียนเดียวกันนั่นแหละ
อืมอืมอืม
ก็คือคุณตาล
อืม
เหมือนคุณตาล <laughs> จะอยู่ชั้นนั้น
อืมอืมอืม
แต่เขาก็บอกว่าเขาไม่เคยเจออะไรนะอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า มันก็หลอนๆอยู่อ่ะมันเป็นห้องเดียวที่แบบเป็นสีชมพูแต่ทุกวันนี้ก็มีคนอยู่นะห้องนั้นอืม
อืมอืมอืม
แล้ว ปรากฏว่าวันหนึ่งอ่ะ มันเป็นช่วงรับน้องเนาะแล้วพอช่วงรับน้องอ่ะ4-5 โมงจนถึง1 ทุ่มอ่ะหอในจะเงียบมาก แล้วเรา
ไม่มีใครอยู่ไม่มีใคร
ไม่มีใครอยู่
ไปกิจกรรมกัน
ใช่แล้วเราอ่ะโดดรับน้อง
อืม
มานอน
เออเออเออ
แล้วก็มันเป็นการนอนช่วงโพเพเนาะที่เขาบอกว่าอย่านอนช่วงนี้นะผี
อืม ใช่
อืม
จะอำ
อืมอืม
เราก็ไม่เชื่อด้วยความที่เหนื่อยมากกูจะนอนอ่ะ
อืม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 
อ่า ก็นอนแล้วก็เงียบทุกอย่างคือเงียบ แล้วก็นอนไปได้ประมาณแบบชั่วโมงแหละตอนนั้นน่าจะประมาณ5 โมงกว่าเห็นนาฬิกา
อืมอืม
มันก็เริ่มมืดละ แล้ว เรานอนอยู่อย่างเงี้ยข้างเนี้ยจะเป็นโต๊ะเขียนหนังสือ
อืม
แล้วก็เอาพระวางไว้บนชั้นวาง แล้วตรงข้างโต๊ะหนังสือจะเป็นประตูเข้าห้อง
อืม
เราก็เหมือนกึ่งหลับกึ่งตื่นอะแล้วคือตื่นมาปุ๊บเราเห็นเหมือนเป็นเงาผู้หญิงอะหันหน้าตรงเข้ามาตรงแบบ เราเห็นด้านข้างเขาอะเหมือนเขาหันหน้าเข้าทางประตูอะไรเงี้ยเออเห็นอยู่อย่างนั้นอะ
เออเออ
นิ่งมากเป็นแบบสีดำเลยนะแล้วเราก็ ไม่รู้จะทำยังไงอะใช่แน่ๆเพราะตอนนั้นอะตัวแข็ง
อืม อืม
ตัวแข็งเสร็จปุ๊บก็พยายามข่มตานอนแล้วมันไม่หลับ
อืมอืมอืม
มันเหมือนมันได้ยินเสียงแบบฮือเหมือนเป็นเสียงลมอะอยู่ข้างหูตลอดอะไรเงี้ยเออแล้วเราก็จะเอื้อมมาเอาพระ
เออเออเออ
เอื้อมปุ๊บแขนค้างอยู่อย่างเงี้ย
อืม
ค้างแบบเอาลงไม่ได้อะตัวแข็งอะหยิบก็ไม่ได้แล้วก็จะหลับก็กลัวตายนึกออกปะคือมันเงียบ
อืมอืมอืม อืมอืมอืมกลัวไหลตายเออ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 
มันเงียบมาก เออ แล้วเราก็ได้ยินเสียงเขาตะโกนมามึงจะหลับก็หลับไปสิอะไรเงี้ยเป็นเสียงแบบเสียงตะคอกเลย
อืม อืมอืมอืม
อืม เราก็กลัวคือกลัวหลับแล้วเขาเอาไปอยู่ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ใช่มันเคยมีอยู่
สุดท้ายคือมันไม่ไหวจริงๆคือมันเมื่อยมากอ่ะมันเมื่อยหยิบกูก็หลับไปเลยค่ะหลับเสร็จปุ๊บตื่นมา
อืม
เขาก็หายไปแล้วเพื่อนก็กลับมาละอะไรเงี้ย
อืม
แล้วเราก็ไม่ได้เล่าให้ใครฟังเพราะกลัวเขาจะหาว่าแบบก็มึงหลับเวลานี้ไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แต่ปรากฏว่า วันนั้นอะ roommate กลับมา เตียงมันจะเป็นเตียงสองชั้นเนาะสองเตียงเราอยู่เตียงเดียวแล้วก็เป็น
อืมอืม
mate นอนด้วยกันบนล่างอี mate คนข้างล่างอะหลับ เราก็เห็นมันหลับปกตินั่นแหละไม่มีอะไรเลย
อืมอืม
สักพักนึงมันตื่นมาแล้วมันหายใจแบบหอบมากอะแล้วเหงื่อมันแตก
อืมอืมอืม
เราก็ถามว่าเป็นไร มันบอกมันโดนผีอำ
เออ
เป็นผู้หญิงเหมือนกัน
เออ
อืม
เรียบร้อย
โดนอำกันสองคนในห้อง
อืมอืมอืม
อืม นี่ก็เป็นตอนที่อยู่หอใน แล้วพอย้ายมาหอนอก มาเรียนฝั่งโรงพยาบาลแล้วก็ย้ายไปอยู่หอที่แบบเป็นหอเฉพาะสายสุขภาพเราเนาะเรียน
อืมอืม
วันนั้นอ่ะ เราต้องไป make up lab anatomy
คืออะไร
อืม
4 โมงคือไปทำแลบให้เสร็จไปผ่าตัดให้เสร็จ
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยแล้วเราหลับเลยเวลา ก็เอาอีกละหลับอยู่ เห็นเงาอยู่ปลายเท้าอีกละเป็นผู้หญิงเหมือนเดิมแต่รอบนี้มาแบบ
อืม
นุ่มๆ
อืม
ตอนแรกก็ไม่ได้ยินเขาพูดอะไรจนกระทั่งเขาบอกว่าตื่นไปเรียนได้แล้วลูก
อืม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 
เออ ตื่นไปเรียนได้แล้วลูกเราก็เลยสะดุ้งตื่นเราเห็นคือมันเลย4 โมงมานิดนึงละเรานัดเพื่อนไว้4
อืม
โมงแล้วเวลาที่เราโดนอ่ะก็คือช่วงนั้นเลยอะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
เราก็ไปถึงปุ๊บ ร่างอาจารย์ใหญ่เราอ่ะเป็นผู้หญิง
อืมเชี่ยขนลุกเลยกู
อืม
เชี่ย
ใช่แต่ว่าไม่ได้มาแนวแนวดุนะ
อืม
ลูกอะไรเงี้ยตื่นไปเรียนให้ลูกหลังจากนั้นเราก็ไม่เคยเจอเลยไม่ว่าจะมีเรื่องเล่าแบบจากคนอื่นที่แบบว่า
อืมอืมอืม
วิชาอนาโตมีเขาอนุญาตให้เอากระดูกกลับไปท่องจำที่ห้องได้
อืม
ก่อนจะสอบ
อืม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 
เพราะว่ามันมีหลายจุดที่แบบมันไปนั่งจำในหนังสือไม่ได้อะมันต้องเอาของจริงไปอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
มันก็มีเรื่องเล่าว่าแบบบางคนอะ เอากลับห้องแล้ว roommate เห็นว่ามีคนเดินมาด้วย
เออ
แต่พอขึ้นมาก็ไม่มีอะไรอะไรเงี้ยเขาก็เป็นเรื่องเล่าประมาณว่าก็เป็นอาจารย์ใหญ่นั่นแหละอะไรเงี้ยแต่เราก็ไม่เคยเจออะไรอย่างนี้นะเคยเจอแค่ที่ว่าเขามาเรียกเราให้ไปเรียน
อืมอืมอืม อืมอืม อืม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 
นี่ก็จะเป็นสองครั้งที่จำได้ที่ว่าโดนอำตอนเรียนมหาลัย อืม
หนักหน่วง
ใช่
หนักหน่วงมากในสองเรื่องสองอรรถรสนี้
ใช่
ก็เรื่องแรกก็จะเป็น เรื่องของร่างทรง
ร่างทรง
เรื่องที่สองก็คือผีอำ
ใช่
ซึ่ง คุณกีกี้ก็โดนด้วยตัวเอง
ตัวเอง
ครับรอบหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็คอยติดตามกันด้วยนะครับเอ้ยอย่าลืม เราจะต้องให้ช่องทางติดต่อของคุณกีกี้ด้วยดีเดี๋ยวเราขึ้น IG ให้ตรงนี้
ตรงนี้เลยนะคะ
เออ ใคร
Julie X Gigi
เอ้ย
เฮ้ แอดได้ค่ะ
ใครสนใจอยากติดต่อหรือติดต่องานอะไรน้องก็ทักทาง Direct IG ได้เลยนะฮะ
ได้ค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ